เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็จะได้มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ 74นะในเรื่องของความระงับอารมณ์ นะซึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสสอนไว้นะในเรื่องที่ว่า คนเรานั้นเนี่ยต้องระงับความโกรธระงับอารมณ์เปรียบประดุจเหมือนกับไม้ที่มีการสีกันเนี่ย ไฟก็ย่อมเกิดขึ้นได้แล้วไฟมันก็จะเผาไม้นั่นแหละเพราะความฉุนเฉียวหรือความโกรธนะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราต้องพยายามที่จะ ระงับนะมีสติ นะมีสติระงับ ความโกรธนะเพราะถ้ามีความโกรธแล้วเนี่ยมันจะ เสียหายเยอะแยะนะเยอะแยะสุดประมาณนะ เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงได้ทรงตรัสให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา นะเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่มีความไม่เกียจชังผู้อื่น นะชีวิตอย่าไปคาดหวังอะไรมากมีชีวิตที่สงบแล้วก็เรียบง่าย นะอันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎก เล่มที่ 74 ในหน้า 219 ว่า เมื่อไม้ถูกสีชื่อว่าไฟย่อมเกิดขึ้น ไฟย่อมเกิดจากไม้ใดก็ย่อมเผาไม้นั้นนั่นแหละฉันใด เพราะความฉุนเฉียวความโกรธย่อมเกิดแก่คนผู้มีปัญญาน้อย ไม่รู้แจ้งความโกรธนั้นนั่นแหละย่อมผลาญบุคคลฉันนั้น ความโกรธย่อมเจริญแก่ผู้ใดเหมือนไฟที่ลุกโชนเพราะหญ้าและไม้ยศของผู้นั้นย่อมเสื่อมเหมือนดวงจันทร์ในวันข้างแรมฉะนั้น ความโกรธของผู้ใดสงบเหมือนไฟไม่มีเชื้อ ยศของผู้นั้นย่อมเต็มเปี่ยมเหมือนดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นฉะนั้น ดังนั้นเราต้องพยายามที่จะระงับอารมณ์นะอย่าพยายาม โกรธเคืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะ ก็วันนี้ก็จะมาอ่าน ทศชาติชาดกเอาเนื้อหาตามพระไตรปิฎกเลย นะ ในเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนะ จะอ่านให้ฟังซึ่งเราทุกท่านก็คงจะ ได้เคยฟังเรื่องเวสสันดรมาเยอะแล้วนะแต่ว่าที่จะฟังจาก ต้นฉบับจริงของ พระไตรปิฎกเนี่ยคงจะไม่มีนะเพราะอย่าพระก็ต้องถือเป็นการเทศเนาะ อันนี้หลวงพี่ก็จะได้อ่านให้ฟังว่า ความเป็นมาเป็นไปก็ตั้งแต่ พระนางผุสดีซึ่งเป็น พระชายาของท้าวสักกะเทวราชเนี่ย ถึงกำหนดที่จะต้องไปเกิดในโลกมนุษย์เพื่อให้กำเนิดพระเวสสันดร นะต่างๆแล้ว เมื่อ ขอพรจากพระอินทร์10 ประการแล้วเนี่ยก็ ลงมาจุติในโลกสวรรค์ในโลกมนุษย์แล้วก็ แต่งงานกับ พระเจ้ากรุงสัญชัยนะแล้วก็ ให้กำเนิดพระโอรสคือพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ เนื่อพอในวัยหนุ่มก็แต่งงานกับพระนางมัทรีมีลูกสองคนนะคือกันหาชาลี นะ แล้วก็มีช้างเผือกคู่บารมีอยู่ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็ ประทับทรงช้างออกเยี่ยมประชาชนก็มีชาวเมือง กลิงครัฐเนี่ย มาขอช้างตัวนี้เพราะว่าอ้างว่าข้าวยากหมากแพงต้องมีช้างมงคลไปอยู่ที่เมืองจึงจะ ทำให้ ฝนตกต้องตามฤดูกาลได้นะ ก็ พระเวสสันดรก็เลยพระราชทานให้ก็ชาวเมืองศรีพีก็ไม่พอใจไปฟ้อง เจ้ากรุงสัญชัย นะ ก็เลยได้มีการเนรเทศ พระเวสสันดรไปอยู่ที่เขาวงกตนะนางมัทรีกันหาชาลีก็ตามมาด้วย นะในเรื่องก็มีชูชกไปขอกันหาชาลีก็ ยกให้อะไรต่างๆพระเวสสันดรก็ยกให้ อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ตอนหลังพอชูชกแบบเอากันหาชาลีไปแล้ว เทพเทวดาดลใจให้หลงทางไปที่เมืองของ พระนางผุสดีกับพระเจ้าสัญชัยซึ่งเป็นปู่เสด็จปู่เสด็จย่าของ กันหาชาลีก็จำหลานได้ก็เลยขอไถ่จากชูชกเลี้ยงชูชกจนท้องแตกแบบ กินชูชกกินมากก็เลยท้องแตกตายอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วตอนหลังกันหาชาลีก็พาเสด็จปู่เสด็จย่าไปรับ พระเวสสันดรกลับมานะนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปที่จะได้อ่านให้ฟังตามเนื้อจริงๆเลยว่า นางกษัตริย์พระนามว่าผุสดีพระชนนีของเราในชาติที่ล่วงมาแล้วพระนางเป็นพระมเหสีเป็นที่รักของท้าวสักกะ ท้าวสักกะจอมเทพทรงเห็นว่าพระนางจะสิ้นอายุจึงตรัสดังนี้ว่า นางผู้เจริญเราจะให้พร10 ประการแก่เธอตามที่นางปรารถนา พอท้าวสักกะตรัสอย่างนี้เท่านั้นพระเทวีได้ทูลท้าวสักกะว่าหม่อมฉันมีความผิดอะไรหรือ พระองค์เกลียดหม่อมฉันเพราะเหตุใดจึงจะให้หม่อมฉันเคลื่อนจากสถานที่อันลื่นลมเหมือนลมพัดให้ต้นไม้หวั่นไหวฉะนั้น เมื่อพระนางผุสดีตรัสอย่างนี้ท้าวสักกะได้ตรัสกับพระนางอีกว่าเธอไม่ได้ทำชั่วเลยและไม่เป็นที่รักของเราก็หาไม่ได้แต่อายุของเธอมีประมาณเท่านี้เองเวลานี้เป็นเวลาที่เธอจักต้องจุติ เธอจงรับเอาพร10 ประการอันประเสริฐสุดที่ฉันให้เถิด พระนางผุสดีนั้นมีพระทัยยินดีล่าเริงเบิกบานทรงรับเอาพร10 ประการซึ่งเป็นพร อันท้าวสักกะพระราชทานทรงรวม ไว้พระนางผุสดีนั้นจุติจากดาวดึงส์แล้วมาบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสัญชัย ในนครเชตุดร ในการเมื่อเราลงสู่พระครรภ์อันนี้หมายว่าคือ พระพุทธองค์เล่านะเล่าพุทธประวัติของพระองค์นะ เราก็คือหมายถึงพระพุทธองค์พระโคตมะพุทธเจ้าในการเมื่อเราลงสู่พระครรภ์ของพระนางผุสดีพระมารดาที่รักด้วยเดชของเราพระมารดาของเราเป็นผู้ยินดีในการให้ทานเสมอ ทรงให้ทานแก่คนยากไร้คนป่วยไข้คนแก่ คนยากจนคนเดินทาง สมณพราหมณ์คนสิ้นเนื้อประดาตัวพระนางผุสดีทรงพระครรภ์ครบ10 เดือนเมื่อพระเจ้าสัญชัยทรงทำประทักษิณพระนคร พระนางก็ประสูติเราณท่ามกลางถนนของคนค้าขายนามของเราจึงไม่เนื่องข้างฝ่ายพระมารดาและไม่เกิดเนื่องข้างฝ่ายพระบิดาเพราะเราเกิดที่ถนนของคนค้าขายนี้ฉะนั้นเราจึงชื่อว่าเวสสันดร ในการเมื่อเราเป็นเด็กมีอายุ8 ปีแต่กำเนิดในการนั้นเรานั่งอยู่ในปราสาทคิดเพื่อจะให้ทานว่าเราพึงให้อทัยคือให้ใจหัวใจนะจักสุแม้เลือดเนื้อเราพึงให้ทานทั้งละกายถ้าใครได้ยินแล้วพึงขอกับเราเมื่อเราคิดถึงความเป็นจริงจิตของเราไม่หวั่นไหวไม่หดหู่ในขณะนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุมาศ และราวป่าได้หวั่นไหวในวันอุโบสถ15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงทุกกึ่งเดือนเราขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจัยนาค เข้าไปยังศาลาเพื่อจะให้ทานพราหมณ์ทั้งหลายชาวกลิงครัฐได้มาหาเราได้ขอพญาคชสารทรงอันประกอบด้วยธัญลักษณ์ที่ชาวโลกสมมุติว่าเป็นมงคลกับเราว่า ชนบทฝนไม่ตกเกิดทุกพิกภัยอดอยากมากมายขอพระองค์ทรงโปรดพระราชทานพญาคชสารตัวประเสริฐผวกผ่องอันเป็นช้างมงคลตัวอุดมด้วยเถิด พราหมณ์ทั้งหลายขอสิ่งใดกับเราเราย่อมให้สิ่งนั้นไม่หวั่นไหวเลยเราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ใจของเรายินดีในทานเมื่อยาจกมาถึงแล้วการห้ามคือการไม่ให้ไม่สมควรแก่เรากุศลสมาทานของเราอย่าทำลายเสียเราจักให้คชสารตัวประเสริฐเราได้จับงวงพญาคชสารวางบนมือพราหมณ์และจึงหลั่งน้ำในเต้าทองลงบนมือได้ให้พญาคชสารแก่พราหมณ์ทั้งหลายเมื่อเราให้พญา มงคลคชสารตัวอุดมเผือกผ่องแม้ในการนั้นอีกแผ่นดินเขาสิเนรุ ราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวเพราะเราให้พญาคชสารนั้น ชาวพระนครศรีพีพากันโกรธเคืองมาประชุมกันแล้วขับไล่เราออกจากแว่นแคว้นของตนว่าจงไปอยู่เขาวงกต เมื่อชาวพระนครเหล่านั้นขับไล่จิตของเราไม่หวาดไหวไม่หวั่นไหวไม่หดหู่เราได้ขอพรอย่างหนึ่งเพื่อ มีสี่หน้านะ เพื่อมหาทานให้เป็นได้เมื่อเราขอแล้วชาวนครศรีพีทั้งหมดได้ให้พรอย่างหนึ่งแก่เราเราจึงให้เอากองคู่หนึ่งไปตีประกาศว่าเราจะให้มหาทานครั้งเมื่อเราให้ทานอยู่ในโรงทานนั้นเสียงดังกึกก้องอึงมี่ย่อมเป็นไปว่าชาวพระนครศรีพีขับไล่พระเวสสันดรนี้เพราะให้ทานพระองค์จะยังให้ทานอะไรอีกเล่า เราได้ให้ช้างม้ารถทาสีทาสแม่โคทรัพย์ ครั้นให้มหาทานแล้วก็ออกจากพระนครไปในการนั้น ครั้นเราออกจากพระนครแล้วกลับผินหน้ามาเหลียวดูในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวเราได้ให้ม้าสินทบสี่ตัวและรถแล้วยืนอยู่ที่ทางใหญ่สี่แยกผู้เดียวไม่มีเพื่อนได้กล่าวกับพระนางมัทรีเทวีดังนี้ว่าแม่มัทรีเธอจงอุ้มกันหากุมารีเถิดเพราะเธอเป็นน้องคงเบากว่า พี่จะอุ้มพ่อชาลีเพราะเขาเป็นพี่คงจะหนัก พระนางมัทรีทรงอุ้มแม่กันหาผู้อ่อนนุ่มดังดอกปทุมและบัวขาวเราได้อุ้มพ่อชาลีหน่อกษัตริย์เปรียบดังแท่งทองคำ ชนทั้งสี่เป็นกษัตริย์สุขุมารชาติเกิดในสกุลสูง ได้เสด็จดำเนินไปตามทางอันขรุขระและราบเรียบไปยังเขาวงกต มนุษย์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเดินตามมาในหนทางก็ดีสวนทางมาก็ดีเราทั้งหลายได้ไต่ถามเขาถึงหนทางว่าเขาวงกตอยู่ที่ไหน เขาเห็นเราทั้งหลายณที่นั้นแล้วได้เปล่งเสียงอันประกอบด้วยกรุณาว่ากษัตริย์เหล่านั้นคงจะต้องได้เสวยทุกข์อย่างยิ่งเพราะเขาวงกตยังไกล ถ้าพระกุมารกุมารีเห็นต้นไม้อันมีผลในป่าใหญ่พระกุมารกุมารีก็จะทรงกันแสงเพราะเหตุแห่งผลไม้เหล่านั้น ต้นไม้ทั้งหลายอันสูงใหญ่ไพศาลเห็นพระกุมารกุมารีทรงกันแสงก็โน้มยอดลงมาหาพระกุมารกุมารีเอง พระนางมัทรีผู้ทรงความงามทั่วสารพางทรงเห็นความอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาหน้าขนลุกขนพองจึงยังสาธุการให้เป็นไปว่าความอัศจรรย์ไม่เคยมีในโลกบังเกิดขนชูชันหนอหมู่ไม้น้อมยอดลงมาเองด้วยเดชแห่งพระเวสสันดร เทวดาทั้งหลายช่วยย่นหนทางให้ด้วยความเอ็นดูพระกุมารกุมารีในวันที่เราออกจากพระนครศรีพีนั่นเองเราทั้งสี่ได้ไปถึงเมืองเจตรัตในการนั้นพระราชา อยู่ในนครมาตุนครต่างก็ประนมมือมาร้องให้มาหาเราเจรจาปราศัยกับพระโอรสของพระเจ้าเจตราชเหล่านี้อยู่ณที่นั้นให้พระโอรสของพระเจ้าเจตราชเหล่านั้นกลับที่ประตูนั้นแล้วให้ไปยังเขาวงกต ท้าวสักกะจอมเทวดาตรัสเรียกวิสุกรรมเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มากมาแล้ว รับสั่งให้ไปเนรมิตบรรณศาลาอย่างสวยงามน่ารื่นรมสำหรับเป็นอาสม วิสุกรรมเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มากรับเทวบัญชาของท้าวสักกะแล้วได้เนรมิตบรรณศาลาอย่างสวยงามน่าลื่นลมสำหรับเป็นอาสมเราทั้งสี่มาถึงป่าใหญ่อันเงียบเสียงอื้ออึงไม่เกินกลด้วย ฝูงชนอยู่ในบรรณศาลานั้นณเชิงเขาในการนั้นเราพระนางมัทรีเทวีพ่อชาลีและแม่กันหาทั้งสองบรรเทาความเศร้าโศกของกันและกันพักอาศัยอยู่ในอาสมเรารักษาเด็กทั้งสองอยู่ในอาสมอันไม่ว่างเปล่าพระนางมัทรีนำผลไม้มาเลี้ยงคนทั้งสามเมื่อเราอยู่ในป่าใหญ่ชูชกพราหมณ์เดินเข้ามาหาเราได้ขอบุตรทั้งสองของเราคือพ่อจารีและแม่กันหา เพราะได้เห็นยาจกเข้ามาหาความล่าเริงเกิดขึ้นแก่เราในการนั้นเราได้นำบุตรทั้งสองมาให้แก่พราหมณ์ เมื่อเราสละบุตรทั้งสองของตนให้แก่ชูชกพราหมณ์ในการใดแม้ในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวต่อมาท้าวสักกะทรงแปลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จลงมาจากเทวโลกมาขอนางมัทรีผู้มีศีลมีจริยาวัตรอันงามกับเรา เรามีความดำริแห่งใจอันเลื่อมใสจับพระหัตถ์พระนางมัทรียังฝ่ามือให้เต็มด้วยน้ำให้ได้พระนางมัทรีแก่พราหมณ์นั้นเมื่อเราให้พระนางมัทรีหมู่เทวดาในอากาศต่างพลอยยินดีแม้ในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวเมื่อเราสละพ่อชันลีแม่กันหา ผู้ธิดาและพระนางมัทรีเทวีผู้มีจริยวัตรอันงดงามไม่คิดถึงเลยเพราะเหตุแห่งโพธิญาณนั่นเองบุตรทั้งสองเราก็ไม่เกลียดพระนางมัทรีเราก็ไม่เกลียดแต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเราฉะนั้นเราจึงให้บุตรและภรรยาผู้เป็นที่รักของเรา อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระมารดาและพระบิดาเสด็จมาพร้อมกันณป่าใหญ่ทรงกันแสงสะอึกสะอื้นน่าสงสารตรัสถามถึงสุขทุกข์กันอยู่เราได้เข้าเฝ้าพระมารดาและพระบิดาทั้งสองผู้เป็นที่เคารพด้วยหิริและโอตตัปปะแม้ในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งเรากับบรรดาพระญาติของเราออกจากป่าใหญ่จะเข้าสู่ พระนครเชตุดรอันเป็นนครอุดมน่าลื่นลมแก้วเจ็ดประการตกลงแล้วมหาเมฆยังฝนให้ตก แม้ในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและราวป่าก็ได้หวั่นไหวแผ่นดินนี้แม้ไม่มีจิตใจไม่รู้สุขและทุกข์ก็หวั่นไหวถึง7 ครั้งเพราะกำลังแห่งทานของเราชนี้แหละ นะนี่คือ เนื้อหา ใน เวสสันตละจริยาสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่74นะซึ่งเป็นการ บำเพ็ญบารมีในพระชาติสุดท้ายของพระเวสสันดร ก่อนที่จะได้มาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและเป็นพระโคตมะพุทธเจ้าใน ยุคของเรานะนี่ก็คือ การได้มาอ่านนะ อ่านอะไรอ่ะ อ่านทศชาติชาดกซึ่งเป็นชาติสุดท้ายเพราะว่าพระพุทธองค์ก็จะมี10พระชาติสุดท้ายก็จะมี เป็นพระเตมีใบ นะเป็นพระมหาชนก เป็นพระสุวรรณสาม พระเนมิราชเป็นพระเนมิราช นะเป็นพระมโหสถ นะเป็น นาคภูริทัตตะเป็นจันทกุมาร เป็นพรหมนารทะ เป็นวิทูลบัณฑิตแล้วก็เป็นพระเวสสันดร10พระชาตินี่คือพระชาติสุดท้าย นะที่หลวงพี่ได้อ่านให้ฟังเพราะนั้นก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่า ระงับอารมณ์นั่นก็คือ ในคำสอนอันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็คือว่าเมื่อไม้ถูกสีไฟย่อมเกิดขึ้นแล้วไฟก็ย่อม เผาไม้นั่นแหละนะเพราะความฉุนเฉียวความโกรธเนี่ย ย่อมเกิดกับคนที่มีปัญญาน้อยไม่รู้แจ้งแล้วความโกรธนั่นแหละมันก็จะเผาผลาญบุคคลนั้นเอง นะเพราะนั้นเราต้องมีสติระลึกรู้นะที่นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดโป่งแยงนะที่ครั้งหนึ่งก็เป็นวัดที่มีความ เจริญรุ่งเรืองมากนะแต่กาลเวลาผ่านไปนะ ก็ อาจจะมีความ ทรุดโทรมลงไปบ้างอันนี้คือพระเจดีย์ สุวรรณเจดีย์นะพระสุวรรณเจดีย์ ก็มีความงดงามอยู่นะ นี่ก็เป็นพระพุทธไสยาสน์นะ ปัจจุบันในแต่ละวัดก็จะมีพระอยู่น้อยนะคุณโยมนะที่นี่เป็นโป่งแยงนะอยู่ใกล้ๆม่อนแจ่มนะก็ พระอุโบสถนี้ก็จะอยู่ ด้านบนนะด้านบน มีพระวิหารของหลวงพ่อสมปรารถนาอยู่ วิวทิวทัศน์ก็เป็นธรรมชาติดีมาก นะ ที่พวกเรา ได้เห็นนะ ความ งดงามนะของพระเจดีย์นะซึ่ง เข้าใจว่าที่ในบนดบเล็กๆที่เห็นในช่องกระจกนั้นน่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ก็มีความ สวยงามนะ เพราะนั้นวันนี้ก็พี่ก็จะได้ สรุป นะ สรุปในเรื่องของ การระงับอารมณ์นะว่า ชีวิตคนนั้น มีได้ทั้งสุขทุกข์ บางครั้งใจไม่สนุกเป็นหนักหนา มีอารมณ์โกรธเคืองบ้างเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า พึงระวัง ท่านทรงเปรียบเหมือนไม้ที่ถูกสี ย่อมบังเกิดไฟมีเช่นนั้นได้ แล้วไฟมันย่อมเผาไม้อันนั้นไป เพราะ ความจริงนี้ไซ อย่างแน่นอน ฉะนั้นเราพึง มีสติที่จะระงับความโกรธ ไว้ให้ได้อย่าให้เป็นประดุจ ดังเปลวไฟที่มาเผาจิต กายใจของเราเองพึงเป็นผู้ มีเมตตา รักษาจิต และเมตตาเป็นนิจ ผู้คนนั่น เป็นผู้ให้แก่ผู้อื่น อย่างตื้นตัน มีความรัก ในใจมั่น แห่งตัวตนเป็นผู้ไม่เกียจชัง คนผู้ใด และจะไม่คาดหวัง ดังประสงค์มีชีวิตสงบเรียบง่าย ดังใจจง จิตก็จะสงบลง ด้วยสุขเอ่ย ในวันนี้ได้อ่าน พระชาดกเรื่องเวสสันดร ที่ปลกด้วยทานบารมีมั่น เป็นการกล่าวถึง มหาทาน ที่พระองค์พระราชทานออกไกลพันไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกนั้นอย่างแน่นอน หรือการพระราชทานกันหาและชาลี ซึ่งเป็นบุตรธิดาที่น่ารักมั่น แก่พราหมณ์ชูชก เป็นพลวันหรือประทานมัตสีแก่พราหมณ์ เอ่ย ครั้นต่อมา เมื่อจบ ความโศกเศร้า พระบิดาพระมารดาเล่าเสด็จหา ชวนพระเวสสันดรพระนางมัทรีกลับสู่นครา ฝนนะโบกขรพัดก็โปรยเป็นลงมานะ อย่างมากมาย เหล่านี้เป็นต้นก็ในตอนท้ายนะที่ครูบาอาจารย์ท่านได้รจนาไว้ก็คือ พระองค์ท่านเนี่ยบันดาลขอให้ฝนนะตกมาเป็นเพชรพลอย นะให้ชาวเมือง ศรีพีเนี่ยได้เก็บได้ใช้กันนี่เป็นทานบารมีในชาติสุดท้ายของพระเวสสันดร นะเพราะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่74ในวันนี้นะ ก็เป็นเรื่องพึงระงับอารมณ์นะ พยายามให้เรานั้นมี เมตตาอยู่ในจิตใจนะ มีความเบิกบานนะ มีความอดทนนะมีศรัทธา มีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญาเพราะว่าบางครั้ง อย่างที่หลวงปู่ชาบอกอะว่าบางที เราขยันเราก็ต้องทำเราขี้เกียจก็ต้องทำ นะในการภาวนาทั้งหลาย นะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็ต้อง บางทีเราก็ต้อง มีสตินะ ระลึกรู้แล้วก็ต้องทำให้สม่ำเสมอ นะ เพราะนั้นวันนี้ก็คง เอาสั้นๆเพียงเท่านี้ในเรื่องการระงับอารมณ์ที่พระองค์ทรงเปรียบเหมือนไม้ที่สีกันเนี่ยย่อมเกิดไฟขึ้นแล้วไฟก็จะเผาไม้นั้นเหมือนกับความโกรธในตัวเราก็เผาตัวเรา ความโกรธเนี่ยมันทำร้ายตัวเราเองไม่ได้ทำร้ายคนอื่นเลย ดังนั้นเราต้องพยายามเป็นคนที่ ฝึกเป็นคนไม่โกรธมีเมตตากรุณา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่ได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเรื่องเวสสันดรในวันนี้ และคำสอนในเรื่องการระงับอารมณ์ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของผู้ที่ได้ทำบุญสร้างวัดโป่งแยงแห่งนี้ แล้วก็บรรพบุรุษผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องของหลวงพี่แล้วก็ของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับบุญกุศลและอนุโมทนาใน บุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร